กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะ และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านอยากได้แนวทางฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นก็อย่าลืมนะคะ แวะเข้ามาเอากันได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ น้องสาวโซ่จะพามาสรุปแนวทางลาวพัฒนาเนาะ เก้าสองนะคะ หลุดนะคะ สามเจ็ดมานะคะ สามเจ็ดให้เด่นสาม สี่หนึ่งหลุดนะคะ ตารางเราเข้านะคะ สามตัวนะคะ ตารางเข้า เจ็ด สี่ หนึ่ง แล้วก็ สามเจ็ดนะคะ ตารางเข้าบนล่าง แล้วก็เข้าสามตัวบนนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมของวันนี้กันนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ เม็ดเดียวนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก สาม เจ็ด นะคะ เม็ดเดียวนะคะ น้องสาวโซ่ให้ลูดไปที่ หก หนึ่ง แล้วก็ ห้า นะคะ ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งนะ ทุกคนที่มาสุดซอยนะคะ ศูนย์ ศูนย์ไม่เอานะคะ วันนี้ แต่ว่าถ้าใครชอบก็ตามได้นะคะ แต่วันนี้ขอ นอกใจเป็น หกละกันนะคะ หกศูนย์ศูนย์หก นะคะ หกหนึ่งหนึ่งหก หกสองสองหก หกสามสามหก นะคะ หกสี่สี่หก รูดเท่านั้นนะคะ เม็ดเดียวลาวพัฒนาไม่เหมือนหน่อยนะคะ หกห้าห้าหก หกเจ็ดเจ็ดหก หกแปดแปดหก นะคะ หกหกลืม หกเก้า นะคะ สำหรับแนวทางตัวเลขนะคะ ที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะ ก็จะเป็น หกศูนย์ศูนย์หก นะคะ หกหนึ่งหนึ่งหก แล้วก็ หกห้าห้าหก นะคะ หกเจ็ดเจ็ดหก อีกคู่หนึ่งนะคะ ขอเป็นนะคะ ขอเป็น หกสามละกันนะคะ เม็ดเดียวจดไว้แคปไว้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูตัวเจาะกันนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า สำหรับสายวิ่งนะคะ สายวิ่งก็จะมี ศูนย์ สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า หก สำหรับเด่นนะคะ แอดให้เด่นหก กับเด่นหนึ่งนะคะ หกหนึ่งนะคะเก้าหนึ่ง ตามได้ นะคะ สำหรับเด่นหกนะคะก็จะมีหกศูนย์ศูนย์หกนะคะ หกห้าห้าหกนะคะ หกเจ็ดเจ็ดหกนะคะ สำหรับเด่นหนึ่งนะคะก็จะเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะแล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็นเจ็ดสามตัวเดิมนะคะ สามศูนย์ ห้าศูนย์นะคะ แล้วก็จะเป็นเจ็ดศูนย์นะคะ เบิ้ลนะคะให้ตามเบิ้ลอีกแล้วนะคะรอบนี้นะคะเบิ้ลเด่นอีกแล้วนะคะ หนึ่งหนึ่งห้าห้านะคะ หกหกนะคะแล้วก็ศูนย์ศูนย์ อย่าลืมตัวกลับนะคะตัวนี้เก้าศูนย์นะคะเก้าห้าเนาะแล้วก็เก้าเจ็ดนะคะ สำหรับแนวทางตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบก็จะเป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้า หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ หกห้าห้าหก เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ แล้วก็จะเป็นหนึ่งหกหนึ่งเก้านะคะจดไว้ถ้าไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า